ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องสนมรักในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยหกสันดานเลวที่ฝังรากลึก เย่จิงหลานมองไปที่อินชิงเสวียนทันทีทั้งสองคนสบตากันแล้วเบนสายตาทันควันต่างนึกถึงคนตงหลิวพวกนั้นที่แอบเข้าไปในเมืองหลวง เจ้าสำนักเซี่ยวทราบหรือไม่ว่าเป็นฝีมือใคร อินชิงเสวียนถามเบาๆเจ้าสำนักเซี่ยวขมวดคิ้วและพูดว่าต้องเป็นคนที่มาจากตงหลิวแน่ในเมืองเติงหลงยังมีพื้นที่ติดชายทะเลคิดว่าพวกเลวระยำหมานี่คงขึ้นฝั่งที่นั่น เย่จิงหลานสดบทสาปแช่งอย่างอดไม่ได้ไอ้พวกชาติหมาถึงกับกล้าโจมตีราษฎรธรรมดาสารเลวจริงๆเจ้าสำนักเซี่ยวเห็นด้วยและกล่าวว่าด่าได้ดีคนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ควักอวัยวะภายในของราษฎรแต่ยังกินเด็กห้าหกคนทั้งเป็นด้วยตอนที่พวกเราไปถึงมีคราบเลือดอยู่ทั่วผนังและพื้นหน้าหวาดเสียวยิ่งนัก เมื่อได้ยินเช่นนี้ท้องไส้ของอินชิงเสวียนก็ปั่นป่วนนี่เป็นเหมือนวิธีการของเดรัจฉานร้ายพวกนั้นจริงๆไม่ว่าจะยุคไหนก็ไร้มนุษยธรรมไม่แพ้กัน มีหน้าเล่าไอ้พวกเลวระยำหมานี่ถึงไม่ได้ขึ้นฝั่งทางนี้หลายวันแล้วที่แท้ก็ไปที่เมืองข้างๆคนพวกนี้ล้วนฝึกวรยุทธ์ที่ผิดหลักทำนองคลองธรรมต้องใช้คนเป็นๆมาเสริมวรยุทธ์ของพวกเขา อินชิงเสวียนอยากนำน้ำผู้วิญญาณของตัวเองออกมาแจกจ่ายให้ทุกคนคนละถ้วยแต่เมื่อคิดถึงว่ายอดฝีมือขั้นสูงสามารถปิดผนึกมิติได้นางก็ล้มเลิกความคิดทันที นางต้องเก็บของไว้เพื่อรักษาชีวิตตัวเองไม่สามารถเปิดเผยไพ่ทั้งหมดได้ สำนักอื่นก็ส่งลูกศิษย์ไปด้วยหรือ เจ้าสำนักเซี่ยวพูดด้วยใบหน้าที่มืดมนสำนักอื่นข้าไม่รู้ แต่ทั้งสำนักสำนักกระบี่สังหารและสำนักเทียนหวนได้ส่งกำลังคนไปแล้วหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ของเราไม่สามารถละหลังผู้อื่นได้ ทันทีที่เขาพูดจบเย่จิงอวีก็เดินตามเซี่ยวอินหวนเข้ามาจากประตู เห็นได้ชัดว่าทั้งสองทราบเรื่องนี้แล้วสีหน้าแต่ละคนก็ดูไม่ดีเช่นกัน อินชิงเสวียนรีบก้าวไปรับเสี่ยวหนานเฟิงพูดอย่างอ่อนโยนเจ้าเอ๋อเด็กดีให้แม่กอดนะ เสี่ยวหนานอเฟิงยื่นมือเล็กป้อมออกมาทันทีแล้วกอดคอของอินชิงเสวียนใบหน้าเล็กๆกดแนบกับใบหน้าของอินชิงเสวียนแน่นดวงตาแคบลงราวกับว่ากำลังง่วงนอนแล้ว อินชิงเสวียนอุ้มลูกเข้าไปในห้องทันทีเย่จิงอวีก็ติดตามมา อาวิท่านกับท่านแม่ได้ยินเรื่องเมืองข้างๆแล้วใช่ไหม เย่จิงอวีพยักหน้า เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผีคระตงหลิวเหล่านี้แทรกซึมเข้าไปได้ทุกที่จริงๆเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก อินชิงเสวียนพูดด้วยความโกรธนี่คือสันดานชั่วที่ฝังรากลึกหากต้องการจัดการกับพวกเขาต้องถอนรากถอนโคนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตอีก เสวียนเอ๋อพูดถูกข้าในฐานะฮ่องเต้ไม่สามารถแบ่งแยกระหว่างยุทธภพกับราชสำนักได้อีกต้องกำจัดคนตงหลิวที่ชั่วร้ายเหล่านี้ให้สิ้นซากถึงจะสามารถกลับเมืองหลวงได้อย่างสบายใจ เสียงของเย่จิงอวีดังกังวานทรงพลังยิ่ง เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวใจของอินชิงเสวียนก็เต้นแรงนางพยักหน้าหงึกงัก ข้าสนับสนุนท่านในเมื่อออกมาแล้วคงไม่เสียเวลามากนัก ขอบคุณนะเสวียนเอ๋อ เย่จิงอวีจับมืออินชิงเสวียนเสี่ยวหนานอเฟิงก็ยื่นมืออันอ้วนป้อมออกมาด้วย พูดด้วยเสียงเจ้ยแจ้วขอบคุณลูก เมื่อมองดูลูกชายที่น่ารักน่าเอ็นดีเย่จิงอวีก็เลิกคิ้วรอยยิ้มปรากฏบนริมฝีปากบางทันที ขอบคุณนะลูกน้อยของข้า เสี่ยวหนานอเฟิงกระโดดโลดเต้นอย่างยินดีปรีดาทันทีพูดว่าขอบคุณเด็ดพ่อขอบคุณสวยแม่ อินชิงเสวียนก้มศีรษะลงจูบใบหน้าเล็กๆที่เรียบเนียนอย่างอ่อนโยน ขอบคุณเจ้าเอ๋อด้วยนะเราต้องเข้านอนแล้วแม่จะพาเจ้าไปหาอวินชาย อินชิงเสวียนส่งลูกให้อวินชายและกลับห้องตัวเองขณะที่นางกำลังจะเปิดประตูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแว่วมาแต่ไกล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดอยู่ดีไม่ว่าดี อินชิงเสวียนตกใจหันขวับกลับไปพลัน เจ้าสำนักเซี่ยวได้เหาะแขนเสื้อกระพือออกไปแล้ว เย่จิงอวีก็มาที่ประตูคว้าข้อมือของอินชิงเสวียนไว้ เราก็ไปดูกัน มืออันแข็งแกร่งโอบไหล่แล้วก็เหาะออกไปจากลานบ้าน หลังจากข้ามถนนเส้นหนึ่งทั้งสองได้กลิ่นคาวเลือดรุนแรง หัวใจของอินชิงเสวียนเต้นแรง หรือว่าผีแคระตงหลิวเหล่านั้นได้ร่อนลงบนเกาะแล้ว ตอนที่ติดตั้งแหไฟฟ้าก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ด้วยหลายตัวอินชิงเสวียนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาทันทีแล้วมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใครมาที่เกาะเลย หรือว่ามีคนตงหลิวอาศัยอยู่บนชายฝั่งทะเลเป่ยไห่มาโดยตลอด ขณะที่คิดเรื่องนี้เย่จิงอวีก็เหาะลงจอดที่พื้นแล้ว นอกจากเจ้าสำนักเซี่ยวแล้วยังมีชายชราอีกสองคนที่อินชิงเสวียนไม่เคยเห็นยืนอยู่ข้างๆมีเสียงเสื้อผ้าปะทะลมดังพึบพับอยู่เป็นระยะระยะเห็นได้ชัดว่ามีคนกำลังมาที่นี่ อินชิงเสวียนรีบก้าวไปข้างหน้าภาพตรงหน้านางเกือบทำให้นางอาเจียนอาหารทะเลที่นางกินตอนบ่ายออกมา ชายวัยกลางคนสองคนนอนอยู่บนพื้นร่างกายเปียกโชกไปด้วยเลือดเกือบทั้งตัวท้องถูกผ่าจากลำคอไปจนถึงเอวสามารถเห็นเลือดเนื้อที่กองอยู่บนพื้นและอวัยวะภายในก็วางอยู่เต็มพื้น นับตั้งแต่มาถึงยุคนี้อินชิงเสวียนได้เห็นคนตายมากมายก่อนหน้านี้ในเมืองหลวงเคยได้ยินเกี่ยวกับการฆ่าคนและนำอวัยวะภายในออกมาแต่การได้ยินและเห็นด้วยตาตัวเองนั้นแตกต่างกันมากจริงๆในวันนั้นนางได้ปรึกษาเรื่องนี้กับเย่จิงหลานที่เมืองหลวงแต่ตอนนี้นางรู้สึกได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือท้องไส้เต้นตุบๆอย่างควบคุมไม่ได้รู้สึกอยากอาเจียน รีบสะบัดมือของเย่จิงอวีออกแล้ววิ่งไปอีกฟากหนึ่งของถนน มืออันอบอุ่นกดบนไหล่ของนางอีกมือหนึ่งก็ลูบหลังให้นางเบาๆไม่เป็นไรนะเสวียนเอ๋อข้าจะไปส่งเจ้ากลับก่อน อินชิงเสวียนอาเจียนโอกอากอีกแต่ไม่มีอะไรออกมา นางหยิบน้ำผู้วิญญาณออกมาจิบทำให้ท้องไส้สงบลงมากทันที นางหันกลับมาคลี่ยิ้มละไม ไม่ต้องห่วงข้าไม่เป็นไร เมื่อนึกถึงภาพเมื่อครู่เย่จิงอวีก็รู้สึกมวนท้องมากเช่นกัน ฉากนั้นน่าสยดสยองจริงๆเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่เถอะข้าไปดูแล้วจะรีบกลับมา อินชิงเสวียนพูดอย่างช่วยไม่ได้งั้นก็ได้ข้าจะรอท่าน การผ่าตัดกับเย่จิงหลานยังไม่น่าแขยงปานนี้อย่างน้อยห้องผ่าตัดก็เต็มไปด้วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อกลิ่นคาวเลือดเบาลงมากตอนนี้เหมือนกับโรงฆ่าสัตว์โดยสิ้นเชิงแม้ว่านางจะยืนอยู่ที่นี่แต่กลิ่นคาวเลือดยังคงติดอยู่ในจมูก จึงรีบแลกมะขามจากมิติมากินจึงระงับอาการคลื่นไส้ได้บ้าง ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจศิษย์จำนวนมากจากสำนักต่างๆได้รวมตัวกันและปิดล้อมชายทั้งสองที่เสียชีวิต อินชิงเสวียนอาเจียนอีกครั้งแล้วก็ได้ยินเสียงเหน็บแนมจากด้านหลังอุ้ยนี่แม่นางอินคนที่เล่นพิณไม่ใช่หรือแค่คนตายสองคนยังกลัวขนาดนี้ช่างหน้าขายหน้าแทนหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์จริงๆซึ่งคนที่พูดคือเก๋อหงวนที่กำลังดูความโชคร้ายด้วยสีหน้ายินดีอยู่ นางเป็นคนที่สนใจดูความตื่นเต้นเป็นพิเศษเมื่อได้ยินว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่นี่ยังไม่ทันกินข้าวอิ่มนางก็วิ่งหน้าตั้งมาถึงที่นี่แล้ว เมื่อนางมาถึงก็เห็นอินชิงเสวียนยืนอยู่ริมถนนแน่นอนว่านางจะไม่พลาดโอกาสที่จะพูดฉีกหน้าคนอื่นอยู่แล้ว นางกลัวว่าอินชิงเสวียนจะโต้กลับพอพูดจบก็รีบเบียดตัวเข้าไปในฝูงชน ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ในสำนักต่างก็รู้จักนางรู้ว่านางมีนิสัยดื้อรั้นจึงหลีกทางให้เกิงหวนโดยดี เก๋อหงวนเห็นภาพชัดเจนทันทีรีบหันกลับแล้วอาเจียนออกมาเสียงดัง อินชิงเสวียนยืนตรงข้ามกระตุกมุมปากอย่างประชดอย่างอดไม่ได้ ใบหน้าของเก๋อหงวนเปลี่ยนเป็นสีแดงโชคดีที่มืดจึงไม่มีใครเห็นหน้านางนางเดินอย่างรวดเร็วไปหาอินชิงเสวียน เจ้ายิ้มทำไมหรือเจ้าไม่ได้อาเจียนงั้นหรือ อินชิงเสวียนก้าวถอยหลัง ขอร้องเจ้าอย่ามาพูดใกล้ข้านัก มันทำให้รู้สึกคลื่นไส้จริงๆใบหน้าของเก๋อหงวนแดงมากขึ้น ข้าไม่ได้อาเจียนอะไรออกมาเสียหน่อย อินชิงเสวียนกลับหันความสนใจไปที่ฝูงชน นั่นก็เรื่องของเจ้าไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเจ้าอย่ามายืนขวางหน้าข้าจะดีกว่า เก๋อหงวนเคยถูกคนเพิกเฉยเสียเมื่อไหร่นางมายืนขวางหน้าของอินชิงเสวียนทันที ที่นี่เป็นบ้านของเจ้าหรือข้าจะยืนอยู่ตรงนี้เจ้าจะทำไม เมื่อเผชิญหน้ากับสตรีที่เกเรและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่เช่นเก๋อหงวนอินชิงเสวียนก็ไม่อยากเปลืองน้ำลายจึงก้าวออกไป เมื่อเห็นว่าตัวเองถูกเมินอีกเก๋อหงวนก็ตบหน้าอินชิงเสวียนด้วยความเร็วดุจสายฟ้า อินชิงเสวียนมองออกแต่แรกแล้วว่านางจะทำอะไร จึงแลกเปลี่ยนพลังมิติก่อนและตอบกลับด้วยฝ่ามือ แม้ว่าวรยุทธ์ของเก๋อหงวนจะไม่เลวนัก แต่เมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งจากมิติของอินชิงเสวียนยังคงมีความแตกต่างเล็กน้อยนางตกใจผนะถอยหลังไปสองก้าวอย่างอดไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเดิมทีคิดว่าสตรีคนนี้เล่นได้แต่เพลงพิณเท่านั้นคิดไม่ถึงว่านางจะเป็นวรยุทธ์เช่นกัน อินชิงเสวียนยังคงไม่มองนางราวกับว่านางเป็นอากาศธาตุ มีลูกศิษย์มากมายอยู่ตรงหน้านางแม้ว่าจะไม่มีใครหันกลับมาแต่เก๋อหงวนก็รู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าขมวดคิ้วแล้วพูดด้วยความโกรธคนแซ่อินนั่นน่ารอรับฝ่ามือข้าอีกครั้ง ก่อนที่เก๋อหงวนจะพูดจบมืออันเรียวยาวก็ซัดฝ่ามือใส่แล้ว อินชิงเสวียนเหยียดหยาม อยู่ดีไม่ว่าดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยแปดเงาคนในกล้องวงจรปิด เก๋อหงวนเพียงรู้สึกมึนศีรษะส่วนคนกระเด็นถอยไปข้างหลัง มีเสียงดังปังล้มหน้าหงาย เนื่องจากมีคนสองคนเสียชีวิตกระทันหันทุกคนจึงอยู่ในความตึงเครียดทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงอู้อี้อยู่ด้านหลังจึงหันหลังกลับทันที แทบทุกคนเห็นเก๋อหงวนล้มลงกับพื้น ใบหน้าของเก๋อหงวนเปลี่ยนเป็นสีแดงจนถึงใบหูทันที ในไม่ช้านางก็ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิใช้แขนข้างหนึ่งวางบนเข่าแล้วเท้าคางบนฝ่ามือถลึงตามองและพูดว่ามองอะไรกันข้าขอนั่งพักสักครู่ไม่ได้หรือ ขณะที่พูดผู้อาวุโสวีก็มาถึงแล้ว เขาขมวดคิ้วถามว่าหอหีบงองูยยักษ์วาแหวนนอนหนูเจ้าวิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เก๋อหงวนหัวเราะแห้งๆแล้วพูดว่าข้าแค่อยากมาดูเรื่องสนุกแต่จู่ๆก็รู้สึกเหนื่อยก็เลยนั่งพักอยู่ที่นี่อาจารย์อัศวีท่านไม่ต้องสนใจข้าไปทำธุรกิจของท่านเถิดเจ้ากะ อินชิงเสวียนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยเก๋อหงคนนี้มีนิสัยเหมือนเด็ก แค่คิดได้ครึ่งหนึ่งจู่ๆก็รู้สึกมีหนามทิ่มที่หลัง พออินชิงเสวียนหันกลับมาก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในระยะแต่ความรู้สึกยังคงไม่หายไปทำให้นางยืนขึ้นด้วยความหนาวสั่นและสยดสยอง เมื่ออินชิงเสวียนหันกลับมาอีกครั้งทันใดนั้นก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่น่ากลัวบนหัวนางเงยหน้าขึ้นทันที เหมือนเห็นร่างเลือนรางยืนอยู่เหนือหัวถูกห่อด้วยผ้าสีดำ อินชิงเสวียนสะดุ้งเฮือกถอยหลังไปสองก้าวทันทีเมื่อนางเงยหน้าขึ้นอีกครั้งคนผู้นั้นก็หายตัวไป เก๋อหงวนปีนขึ้นไปจากพื้นแล้วเยาะเย้ยคิดว่าเจ้ากล้าหาญมากเสียอีกเป็นถึงคนในยุทธจักรแต่กลับกลัวผีหน้าตลกจริงๆอินชิงเสวียนยังคงมองดูท้องฟ้า หรือว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นภาพลวงตา จากนั้นก็ส่ายศีรษะอีกครั้ง ตั้งแต่นางแช่ตัวในน้ำผู้วิญญาณ ความสามารถในการรับรู้จึงสูงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ดังนั้นไม่น่าเป็นการเข้าใจผิด ขณะที่กำลังเหม่อจู่ๆก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่ามาแต่ไกล อินชิงเสวียนจำเสียงของไปเสวียรีบแลกเปลี่ยนความเร็วของมิติมุ่งหน้าไปทางด้านหลังตรอกทันที ไปเสวีย อินชิงเสวียนได้เห็นเงาสีขาวแล้วจึงตะโกนขึ้นแต่เห็นไปเสวียนั่งอยู่บนพื้นยกหัวสุนัขตัวใหญ่ขึ้นมองดูท้องฟ้า อินชิงเสวียนรีบเข้าไปหาไปเสวียก้มหน้าลงถามว่าไปเสวียเจ้าเห็นอะไรงั้นหรือ ไปเสวียก้มศีรษะลงครางหงิงหงิงในลำคอราวกับกำลังตอบอินชิงเสวียน อินชิงเสวียนเงยหน้าขึ้นท้องฟ้ายังมืดไม่มีอะไรเลย ไปเสวียหยุดเห่าเหยียดอุ้งเท้าปุกปุยสองข้างออกมากอดเอวของอินชิงเสวียนอย่างดีใจ สุนัขมาจากไหนมาให้พี่สาวกอดหน่อย เกิงหวนก็ไล่ตามมาด้วยเช่นกัน นางเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจชอบพูดจาเอาแต่ได้ทั้งนี้เป็นเพราะนางถูกอาจารย์ในสำนักตามใจตั้งแต่เด็ก แต่ยังคงเป็นห่วงอินชิงเสวียนถึงอย่างไรนางก็เป็นคนเดียวที่สามารถเล่นพิณได้แม้ว่าเก๋อหงวนจะไม่ชอบหน้านางแต่ไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้นางตายจู่ๆเห็นอินชิงเสวียนจากไปอย่างกระทันหันก็รีบตามมาทันที นางฝึกฝนวรยุทธ์บนภูเขามาตั้งแต่เด็กไม่เคยเห็นสุนัขบ่อยนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขที่สวยงามดังเช่นไปเสวีย ขนทั่วตัวขาวราวกับหิมะน้ำค้างแข็งส่องแสงสีเงินเรืองรองในแสงจันทร์ทั้งอ้วนท้วนแข็งแรงและดูสง่างามเก๋อหงวนชอบมันมากทันทีจนจะยื่นมือออกไปกอดมัน ไปเสวียแยกเขี้ยวทันทีมันไม่ใช่สุนัขที่ทุกคนจะอุ้มได้ เก๋อหงวนสะดุ้งถอยหลังหนึ่งก้าวด่าทอทันทีเจ้าสุนัขอาศัยบารมีนาย ไปเสวียดูเหมือนจะเข้าใจแยกเขี้ยวใส่นางอีกครั้งพร้อมกับเห่าเสียงดัง อินชิงเสวียนลูบหัวไปเสวีย ไม่เป็นไรไม่ต้องเห่าแล้วไปเสวียหุบปากอย่างเชื่อฟังทันที ในเวลานี้มีร่างหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลและได้ยินเสียงตะโกนจากระยะไกลเสวียนเอ๋อเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรข้าได้ยินเสียงเห่าของไปเสวียจึงมาดูหน้า อินชิงเสวียนยิ้มบางๆแล้วมองเย่จิ่งอวีที่หยุดลงที่พื้น ไม่เป็นไรก็ดีปล่อยให้เจ้ารอนานแล้วเรากลับกันเถอะ เย่จิ่งอวีไม่ได้มองเก๋อหงวนเลยแต่จับมือเล็กๆของอินชิงเสวียนแล้วเดินบ่ายหน้าไปยังหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ ใบหน้าที่สวยงามของเก๋อหงวนซีดลงด้วยความโกรธนางไม่รู้ว่าจะตอบโต้อย่างไรจริงๆจึงได้แต่ทำหน้าบูดบึ้งตามหลังพวกเขาทั้งสองไป จากนั้นก็ใช้วิชาตัวเบาเหาะออกไป หลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่งเย่จิ่งอวีก็ถามว่านางไม่ได้ทำให้เจ้าลำบากใช่หรือไม่ อินชิงเสวียนหัวเราะเบาๆท่านเห็นข้าดูเหมือนคนที่ถูกทำให้ลำบากใจงั้นหรือ เย่จิ่งอวีมองดูนางอย่างระมัดระวัง ก็ไม่ค่อยเหมือน เมื่อมองดูใบหน้าที่จริงจังนั้นอินชิงเสวียนก็อดยิ้มไม่ได้และถามว่าทางนั้นเป็นอย่างไรบ้างรู้ผลอะไรหรือไม่ คงเป็นคนตงหลิว เย่จิ่งอวีไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เขาเมื่อลอยอยู่ครู่หนึ่ง เป็นอะไรหรือ อินชิงเสวียนเงยหน้าขึ้นถาม ทันใดนั้นนางก็เห็นว่ารูม่านตาของเย่จิ่งอวีดูเหมือนจะมีแสงสีแดงจางๆแล้วจึงคิดอีกว่าเขาไม่ได้ใส่เลนส์เสียหน่อยตาจะเปลี่ยนสีได้อย่างไรต้องเป็นเพราะแสงจันทร์แน่ๆเย่จิ่งอวีไอแห้งๆแล้วพูดว่าข้ากำลังคิดถึงคดีนี้ในเมืองหลวงทุกสำนักสงสัยว่ามีคนตงหลิวอยู่ที่ชายฝั่งเป่ยไห่พรุ่งนี้คงใช้ภาวะฉุกเฉินอีก ข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน อย่างไรก็ต้องตามหาคนพวกนี้ให้เจอ เย่จิ่งอวีพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีก อินชิงเสวียนก็นึกอยากพูดอะไรเช่นกันทันทีที่ผ่อนคลายศพที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสองก็จะปรากฏขึ้นต่อหน้าไม่มีอารมณ์ที่จะพูดอะไรจริงๆทั้งสองกลับไปที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์เสี่ยวหนานเฟิงหลับไปแล้วอินชิงเสวียนก็เข้าไปในมิติพร้อมกับเย่จิงอวี ชงชาร้อนให้เย่จิ่งอวีโดยใช้น้ำผู้วิญญาณแล้วปล่อยให้เขาแช่ตัวจู่ๆเย่จิ่งอวีก็รู้สึกสดชื่นนำกาน้ำชาไปที่ข้างบ่อน้ำพุเพื่อนั่งสมาธิ อินชิงเสวียนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดูวิดีโอบนชายหาดทันใดนั้นนางก็พบชายคนหนึ่งยืนอยู่บนโขดหินที่ยกขึ้นบนชายหาดซึ่งเป็นเงาเลือนรางจนแทบจะกลืนหายไปในยามราตรี แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าข้าจะค่อยๆแก่เฒ่าไปพร้อมกับเจ้า อินชิงเสวียนตกใจกำลังจะเรียกเย่จิ่งอวีเข้ามาดูแต่คนผู้นั้นก็หายตัวไปแล้ว หรือว่าตัวเองตาลายหรือคนใกล้เคียงถูกโจมตีทีละคนจึงเกิดความสงสัยไปเอง อินชิงเสวียนเปิดกล้องวงจรปิดดูอีกครั้งซึ่งก็มีร่างหนึ่งจริงๆนางไม่ได้ดูผิด จากนั้นก็คิดอีกครั้งบนชายฝั่งเป่ยไห่มียอดฝีมือมากมายบางทีอาจมีผู้อาวุโสจากยุทธจักรคนอื่นไปลาดตระเวนชายหาดไม่น่ามีอะไรต้องห่วง เมื่อเห็นดวงตาหงของเย่จิ่งอวีหลับลงราวกับว่าตกอยู่ในภวังค์อินชิงเสวียนก็ถือโทรศัพท์ปัดเล่นไปมาไม่นานก็ไม่หลับไปในที่สุด เมื่อตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลาเช้าของวันรุ่งขึ้นแล้ว เย่จิ่งอวีนั่งอยู่บนขอบเตียงกำลังเล่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ถ้าเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าของข้าวต้าโจอินชิงเสวียนคงจะคิดว่าตัวเองได้กลับไปสู่ยุคปัจจุบันแล้ว ทำไมถึงตื่นเช้าขนาดนี้ อินชิงเสวียนหาวพลางมองไปที่เย่จิ่งอวี เย่จิ่งอวียืดนิ้วออกเกาสันจมูกของนางเบาๆสายแล้วถ้าอยู่ในเมืองหลวงข้าคงไปประชุมเช้านานแล้ว วันธรรมดาเย่จิ่งอวีมักจะตื่นตอนตีสี่ถ้าตามเวลาในเมืองหลวงเวลานี้เขาคงไปประชุมได้สองชั่วยามแล้ว อาวีอยากกลับเมืองหลวงไหมอินชิงเสวียนถามอีก เย่จิ่งอวียิ้มอย่างเปิดเผย มีเสด็จอาคอยดูแลเมืองหลวงจึงไม่มีอะไรต้องกังวล เขาวางโทรศัพท์มือถือลงแล้วพูดด้วยสีหน้าอ่อนโยนตราบใดที่ยังมีราษฎรพวกเขาล้วนเป็นคนของข้าตราบใดที่สามารถให้ความสงบสุขให้กับราษฎรได้ข้าอยู่ที่ใดก็ไม่แตกต่างมากนัก เมื่อฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้หัวใจของอินชิงเสวียนก็เต้นแรง ต้าโจวได้มีฮ่องเต้ที่ขยันแข็งและเอาใจใส่เช่นนี้ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าบ้านเมืองจะไม่เจริญรุ่งเรือง ฟาบาทพูดถูกแล้วเป็นหม่อมฉันที่ใจแคบเกินไป เย่จิ่งอวีหยิบเสื้อผ้าขึ้นและสวมให้กับอินชิงเสวียนอย่างระมัดระวัง เสวียนเอ๋อถ่อมตัวเกินไปหากเจ้าใจแคบเกรงว่าต้าโจจะยังตกอยู่ภายใต้ความยากลำบากผู้ที่ราษฎรในใต้ล่าควรจะขอบคุณคือเจ้าไม่ใช่ข้า อินชิงเสวียนถูกชมจนเขินอายทันที แม้ว่าช่วงแรกนางจะช่วยเหลือเย่จิงอวีได้มาก แต่นั่นก็ทำโดยคำนึงถึงประโยชน์ร่วมกันไม่ได้ปราศจากความเห็นแก่ตัวอย่างที่เย่จิงอวีพูด เย่จิงอวีได้ดึงอินชิงเสวียนขึ้นมาแล้วเขาหลุบตาลงมองไปที่สตรีตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขา เรื่องที่ข้ารับปากเจ้าจดจำอยู่ในใจเสมอเมื่อกลับไปยังเมืองหลวงข้าจะแต่งตั้งให้เสวียนเอ๋อเป็นฮองเฮาส่วนคนอื่นข้าจะจัดให้อยู่อย่างเหมาะสมรับประกันว่าพวกนางจะมีชีวิตที่ไร้ความกังวลไปตลอดชีวิตแต่ไม่รู้ว่าเสวียนเอ๋อจะเต็มใจยอมรับหรือไม่ หลังจากผ่านอะไรมามากมายอินชิงเสวียนก็ยอมรับว่าเย่จิงอวีเป็นผู้ชายคนเดียวของชีวิตอีกทั้งชายคนนี้ยังมีอำนาจรูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลาแล้วจะยังไม่ชอบอะไรอีก นางยกมุมปากขึ้นเผยรอยยิ้มที่สดใส ได้เป็นสตรีที่สูงส่งที่สุดในแผ่นดินข้ายังไม่ยอมอะไรอีก เมื่อมองดูดวงตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคู่นั้นเย่จิงอวีก็อารมณ์ดีอดไม่ได้ที่จะยกอินชิงเสวียนขึ้นและหมุนตัวไปรอบๆเสวียนเอ๋อพูดแล้วต้องทำให้ได้นะไม่เช่นนั้นจมูกของเจ้าจะยาวขึ้น อินชิงเสวียนบีบปลายจมูกแล้วหันมาทำหน้าทะเลนใส่เขา แบบนี้น่าหรือ เย่จิงอวีรีบดึงมือของนางออก ข้าไม่อยากเห็นจมูกของเสวียนเอ๋อยาวขึ้นเสวียนเอ๋อในตอนนี้กำลังสวยเลย อินชิงเสวียนโอบรอบคอของเขาเอียงคอถามว่าแล้วถ้าข้าแก่แล้วล่ะมีริ้วรอยบนใบหน้าเส้นผมขาวโพลนทั้งหัวฝ่าบาทจะยังคิดว่าสวยอยู่หรือไม่ เย่จิงอวีก้มลงวางคางบนหน้าผากอันเกลี้ยงเกลาของอินชิงเสวียน ข้าจะค่อยๆแก่เฒ่าไปพร้อมกับเสวียนเอ๋อเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะไม่เยาว์วัยอีกอาจฟันร่วงหมดปากถ้าเสวียนเอ๋อไม่รังเกียจข้าข้าก็จะแอบดีใจ หลังจากที่จินตนาการว่าพวกเขาทั้งสองตัวสั่นงกงกอินชิงเสวียนอดยิ้มไม่ได้จากนั้นจูบแก้มของเย่จิงอวีอย่างรวดเร็วแล้วกระโดดลงไปที่พื้น นั่นก็เป็นเรื่องห้าสิบปีให้หลังเราคิดถึงปัจจุบันดีกว่าข้าหิวแล้วต้องออกไปกินข้าวแล้ว หลังจากพูดจบคนก็ออกจากมิติไป ทันทีที่พวกเขาทั้งสองมาถึงห้องเสียงของจังวีจินก็ดังขึ้นนอกประตู นายหญิงท่านตื่นหรือยังเจ้ากะ เข้ามาเถอะ อินชิงเสวียนเปิดประตูจังวีจินก็ถือถาดอาหารยืนอยู่หน้าประตูพอดี เซียวหนานอเฟิงกับอวินชายอยู่ด้วยกันหรือเปล่า จังวีจินพูดด้วยความเคารพนายน้อยกำลังเล่นอยู่ด้านหลังฝูอี้อ๋องอวินชายและไปเสวียต่างก็อยู่ที่นั่นทั้งหมด ท่านแม่ข้าล่ะ เย่จิงอวีล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้วนั่งอยู่ที่โต๊ะ จังวีจินตอบด้วยความเคารพไทเฟยออกไปกับเจ้าสำนักบอกว่าจะไปหารือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ทั้งยังกำชับว่านายหญิงกับฝ่าบาทว่าหากไม่จำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอก อินชิงเสวียนพยักหน้า รู้แล้ว อาหารเช้าเป็นโจ๊กข้าวฟ่างพร้อมเครื่องเคียงบางอย่างเช่นแมงกะพรุนซึ่งสดใหม่มาก ในขณะที่คู่สามีภรรยากำลังรับประทานอาหาร เจ้าสำนักเซี่ยวและคนอื่นๆก็มาถึงโถงร่วมทำแล้ว เจ้าสำนักและผู้อาวุโสของแต่ละสำนักนั่งเป็นสองแถวโดยมีลูกศิษย์ที่ติดตามมายืนอยู่ข้างหลัง เกอหงวนติดตามผู้อาวุโสวีมาด้วยเมื่อไม่เห็นเย่จิงอวีนางก็อดรู้สึกผิดหวังอย่างอดไม่ได้ ในเวลานี้มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นซูถูก็เดินเข้ามาจากประตูพร้อมกับคนกลุ่มหนึ่ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันซูถูก็ดูเปลี่ยนไปราวกับคนละคนเดินมาอย่างรวดเร็วคางเชิดขึ้น อาซือหลานที่อยู่ข้างๆเหลือบมองดูแล้วยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ตราบใดที่ซูถูอยู่ที่นี่สนามคดเคี้ยวนี้ไม่ใสสะอาดแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เจ็ดร้อยสิบข้าอยากยืมตัวแม่นางอิน เชื่อว่าทุกท่านคงรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้วันนี้ที่เชิญทุกคนมาที่นี่ด้วยหวังว่าทุกคนจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งตามหาตัวสายลับที่ซ่อนอยู่บนชายฝั่งทะเลเป่ยไห่มาให้ได้ เฮ่อหวินทงเป็นคนแรกที่เอ่ยขึ้นสำนักกระบี่สังหารเป็นสำนักกระบี่อันดับหนึ่งในใต้ล่าได้รับความเคารพยำเกรงอย่างสูงเป็นที่เข้าใจได้ว่าเขารับผิดชอบสถานการณ์โดยรวม ทุกคนพยักหน้าทันทีวิธีการของเมื่อวานโหดร้ายและเลวทรามอย่างยิ่งดูเหมือนฝีมือของชาวตงหลิวจริงๆผู้อาวุโสสวีกล่าวว่าข้าเห็นด้วยกับเรื่องนี้หากไม่กำจัดสายลับเหล่าลูกศิษย์ก็จะตกอยู่ในอันตรายที่ไม่อาจคาดเดาได้เรารอนแรมมาไกลถึงที่นี่แม้ว่าจะตายก็ต้องตายอย่างคุ้มค่า เจ้าสำนักเซี่ยวเห็นด้วยใช่แล้ว ซูทูเหลือบมองเจ้าสำนักเซี่ยวพูดกระทบกระแทกแดกดันตามความเห็นของข้าอาจไม่ใช่คนตงหลิวก็ได้อาจจะเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งในสำนักบางสำนักใช้ประโยชน์จากน่านน้ำที่มีปัญหาเพื่อตกปลาในเวลาลำบากทำร้ายเพื่อนด้วยกัน เจ้าสำนักเซี่ยวอารมณ์ร้อนอยู่แล้วอีกทั้งยังไม่ชอบซูถูที่ใช้วิธีการไม่ชอบเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศจึงตบโต๊ะอย่างอดไม่ได้ ซูถูเจ้ากำลังกล่าวหาใคร ซูถูไม่ได้หลบเขาหัวเราะเบาๆพูดอย่างสงบเรื่องการตายของหมอเทวดาหนิงยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องนี้หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์จะต้องเกี่ยวข้องด้วยแน่ เจ้าสำนักเซี่ยวพูดด้วยความโกรธไร้สาระเจ้าหมายความว่าข้าฆ่าหนิงจงเจ๋องั้นหรือ การตายของหมอเทวดาหนิงเป็นเพราะฝ่ามือทลายเสียงเป็นสิ่งประจักษ์ชัดแก่สายตาของทุกคน เจ้าสำนักเซี่ยวลำพังแค่ประโยคเดียวก็จะบอกปัดปฏิเสธค่อนข้างไม่มีเหตุผลเลย ซูถูยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่ภายใต้รอยยิ้มซ่อนคมมีดไว้ในนั้น เจ้าสำนักเซี่ยวบอกว่าจะให้คำตอบแก่เราแต่บัดนี้ยังไม่เห็นแม้ว่าเราจะไม่เอ่ยถึงเกรงว่าหมอเทวดาหนิงก็คงตายไม่สงบ เซี่ยวอินหวนรู้อารมณ์ของชายชรากลัวว่าเขาจะไม่สามารถทนได้จึงชิงพูดก่อนว่าสหายชาวยุทธทุกท่าน เจ้าสำนักได้ส่งซื่อเมียวอินกลับไปสืบที่สถานที่ตั้งหลักของสำนักแล้วเมื่อสองวันก่อนเชื่อว่าจะได้รับข่าวเร็วๆนี้การตายของหมอเทวดาหนิงหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ก็เสียใจพอกันไม่ว่าอย่างไรก็จะคำตอบแก่ทุกท่านจะไม่ยอมให้หมอเทวดาหนิงตายอย่างไม่ยุติธรรม น้ำเสียงของเซี่ยวอินหวนอ่อนโยนให้ความรู้สึกสนิทชิดเชื้อทุกคนก็พยักหน้าทันที ซูทูหันความสนใจไปที่เซี่ยวอินหวน วันนั้นผู้คุมตราเซี่ยวล้มป่วยทุกคนต่างรู้เรื่องนี้ไม่รู้ว่าเหตุใดถึงฟื้นตัวเร็วขนาดนี้หรือว่าที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์เชิญหมอยอดฝีมือมารักษาอีก หากมีคนยอดฝีมือเช่นนี้หวังว่าหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์จะไม่ซุกซ่อนไว้โปรดแนะนำหมอเทวดาท่านนี้ให้ทุกคนรู้จักด้วย สายตาของทุกคนหันไปหาเซี่ยวอินหวนทันที วันนั้นนางถูกวางยาพิษทั้งยังถูกพินการเวกวางยาพิษแม้แต่หมอเทวดาหนิงก็ไม่สามารถรักษานางได้ในทันที แต่ตอนนี้นางยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนอย่างแข็งแรงซึ่งน่าประหลาดใจจริงๆเซี่ยวอินหวนขมวดคิ้วซูถูผู้นี้ไม่ปล่อยให้ทุกอย่างหลุดรอดสายตาไปได้เลยต้องการได้รับส่วนแบ่งในทุกสิ่ง แต่ถ้าไม่บอกเขาเกรงว่าจะทำให้ทุกคนเกิดความสงสัยขณะที่กำลังลังเลก็ได้ยินเจ้าสำนักเซี่ยวพูดอย่างเย็นชาหวนเอ๋อได้รับการรักษาด้วยเลือดของลูกชายตัวเองนี่คือเทียบยาที่หนิงจงเจ๋อให้ข้าไว้หรือเจ้าก็ต้องการเช่นกัน เฮ่ออวินทงพูดเบาๆเป็นเช่นนี้จริงข้าเคยเห็นเทียบยานี้เหมือนกัน ซูถูดูไม่ค่อยเชื่อกวาดมองไปรอบๆใบหน้าของเซี่ยวอินหวนอีกครั้ง แต่กลับพูดด้วยรอยยิ้มเป็นเช่นนี้นี่เองคิดไม่ถึงว่าผู้คุมตราเซี่ยวจะมีลูกเป็นข้าที่โง่เขลา เจ้าสำนักเซี่ยวรำคาญแล้วพูดอย่างเย็นชาเจ้ามาที่นี่เพื่อพูดคุยธุระหรือจะถามเรื่องครอบครัวของคนอื่น เมื่อเห็นว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วอาซือหลานก็เลียนแบบเสียงของชุยอวีพูดเสียงแหบแห้งเจ้าสำนักเซี่ยวระงับโทสะก่อนเรามาที่นี่เพื่อคุยธุระแน่นอนสำนักเซียวเหวของเราได้ส่งลูกศิษย์ยี่สิบคนไปยืนเฝ้านอกประตูต้องตามหาหัวโจรร้ายให้ได้ ซูทูอดไม่ได้ที่จะมองไปที่อาซือหลาน ทำไมฉุยอวีถึงคล้อยตามตาแก่เซี่ยวเช่นนี้เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เมื่อคืนนี้ซูทูไปหาฉุยอวีแต่ได้รับแจ้งว่าเขาไม่ได้อยู่ในสำนักเซียวเหวหรือว่าเขาแอบไปพบกับตาแก่เซี่ยวทำข้อตกลงที่ลับตาคนงั้นหรือ อาซือหลานกระแอมไอเล็กน้อยแล้วพูดว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งไม่ทราบว่าเจ้าสำนักเซี่ยวจะให้ยืมตัวแม่นางอินแก่สำนักของเราเป็นเวลาหนึ่งวันหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ